สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ เราจะเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 170 แบบฝึกหัด 5.7 การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1 8 คูณ 2 ท่องสูตรคูณ 8 ค่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 ข้อ 2 9 คูณ 3 ท่องสูตรคูณ 9 ค่ะ 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 9 คูณ 3 เป็น 27 ข้อ 3 0 คูณ 8 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ดังนั้น 0 คูณ 8 เท่ากับ 0 ข้อ 4 1 คูณ 9 1 คูณอะไรก็ได้จำนวนนั้น 1 คูณ 9 เท่ากับ 9 ข้อ 5 9 คูณ 6 ท่องสูตรคูณ 9 ค่ะ 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 9 คูณ 3 เป็น 27 9 คูณ 4 เป็น 36 9 คูณ 5 เป็น 45 9 คูณ 6 เป็น 54 ข้อ 6 6 คูณ 9 ท่องสูตรคูณ 6 ค่ะ 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 3 เป็น 18 6 คูณ 4 เป็น 24 6 คูณ 5 เป็น 30 6 คูณ 6 เป็น 36 6 คูณ 7 เป็น 42 6 คูณ 8 เป็น 48 6 คูณ 9 เป็น 54 ข้อ 7 8 คูณ 7 ท่องสูตรคูณ 8 ค่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 8 คูณ 3 เป็น 24 8 คูณ 4 เป็น 32 8 คูณ 5 เป็น 40 8 คูณ 6 เป็น 48 8 คูณ 7 เป็น 56 ข้อ 8 7 คูณ 8 ท่องสูตรคูณ 7 ค่ะ 7 คูณ 1 เป็น 7 7 คูณ 2 เป็น 14 7 คูณ 3 เป็น 21 7 คูณ 4 เป็น 28 7 คูณ 5 เป็น 35 7 คูณ 6 เป็น 42 7 คูณ 7 เป็น 49 7 คูณ 8 เป็น 56 ข้อ 9 9 คูณ 8 ท่องสูตรคูณ 9 ค่ะ 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 9 คูณ 3 เป็น 27 9 คูณ 4 เป็น 36 9 คูณ 5 เป็น 45 9 คูณ 6 เป็น 54 9 คูณ 7 เป็น 63 9 คูณ 8 เป็น 72 ข้อ 10 8คูณ9ท่องสูตรคูณ 8 ค่ะ8คูณ1เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 8คูณ3เป็น 24 8คูณ4เป็น 32 8คูณ5เป็น 40 8คูณ6เป็น 48 8คูณ7เป็น 56 8คูณ8เป็น 64 8คูณ9เป็น 72ให้สังเกตคำตอบข้อ 5 กับข้อ 6 นะคะ ตอบ 54 เท่ากัน สังเกต 9คูณ6 กับ 6คูณ9 คำตอบก็เท่ากันนะคะ ก็คือ 54 ข้อ 7 คำตอบเท่ากับข้อ 8 นะคะ ก็คือ 8คูณ7 ก็มีค่าเท่ากับ 7คูณ8 เท่ากับ 56 นะคะ ข้อ 9 ก็เช่นเดียวกัน ข้อ 9 ข้อ 10 9คูณ8 กับ 8คูณ9 ก็มีคำตอบเท่ากันก็คือ 72 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 1 หลัก ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ